หน่อยดิฉันมาม่า ปาปาลิกา พี่อาลีแล้วก็เซรีน่าค่ะ วันนี้มาอยู่กันที่ลีด้านะคะ มาอยู่กันที่ <laughs> มาอยู่กันที่ทะเล ทะเลทะเลลีด้าค่ะ นี่เลย เด็กๆผู้คนชายหาดที่นี่เยอะมาก คนเยอะมาก วันนี้คนมาเล่นน้ำ อากาศวันนี้นะประมาณ ยี่สิบแปด องศาป๊าป๊า it's around twenty-eight degree อ่ะ right อ่า ประมาณนั้น แต่ว่าน้ำนี่ประมาณสักยี่สิบยี่สิบเอ็ดก็ไม่ถึงกับ ไม่ถึงกับหนาว ไม่ถึงกับเย็น ไม่ถึงกับ คือเย็นๆอยู่อ่ะ แต่ไม่ถึงกับร้อนมากเท่าไหร่ สนุกไหมลูก เสียหันหน้ามาหน่อย หันหน้ามาหน่อย สนุกไหมคะ หนาวไหมหนาวไหม เริ่มหนาวแล้วนะอันนี้ใส่ อันนี้ใส่ผ้าอ้อม swimming นะคะเขาเรียก swimming diaper ป๊าป๊าพามาเล่นตักดินตักทราย อือหือป๊าป๊าเป็นไง You like it? อ๋อ it's our อ๋ออ๋อโอเค โอเค นี่นะคะ บริเวณ อันนี้ชายหาดใสชายหาดดีมากเด็กๆเล่นกันเต็มเลย <laughs> ชอบไหมลูก ดิกา ปาริกาเออชอบไหมลูก ชอบไหมคะ ชอบสุดๆไปเลย เก่งสุดๆไปเลยสตีเวนอันนี้นะคะบริเวณที่เราปิกนิกกันนะคะ ทานข้าวเสร็จแล้วบริเวณชายหาดไปจนถึงนู่น โอ้โห คนเยอะเลยต่อไปเลยทำวิดีโอทำให้ดูอ่ะพี่กับพี่กับพี่อลิสอ่ะสองคน โอเคหันหน้ามาก่อนหนึ่ง สอง <laughs> อลิสไปอลิส <laughs> โอเค บรรยากาศดีมากวันนี้ มีลู่ให้ว่ายน้ำด้วยค่ะ นี่เลย หนาวไหมอ่าทางนู้นทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ทางนี้เด็กๆเล่นได้ เด็กๆเล่นได้ทางนี้ เออ ไปทางนู้น ไปเลย ไป พี่เซไป ตู้เก่งมาก <laughs> น่ารักอ่ะ